ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณะพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ หน้าเวลาประมาณ ตีสี่ถึง ของทุกวัน วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพรรษา มาได้ แปดสิบห้า วัน เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ของค่าย สุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่ สอง ที่ดำเนินการกัน ระหว่างวันที่ ห้า กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน ทำค่ายสุขภาพในครั้งนี้ นะ เป็นค่ายสุขภาพออนไลน์นะสามารถปฏิบัติตัวที่บ้านได้นะเรียนรู้ทาง นะสื่อออนไลน์แล้วก็ปฏิบัติตัวที่บ้านกันได้ นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน นะสถานการณ์โควิดที่ยัง โอ้ระบาดรุนแรงทั่วโลกเลยนะยังหนักหนาสาหัสกัน ทั่วโลกเลย เราจึงไม่ประมาทกันนะประมาทไม่ได้กับโควิดนะ เราก็เลย ศูนย์ต่างๆของเรา ก็ล็อกดาวน์นะล็อกดาวน์อยู่ นะ ยังรับเฉพาะล็อกดาวน์โดยเราคลายล็อกรับเฉพาะจิตอาสานะ หรือผู้เข้าค่ายที่มีคุณสมบัติที่ นะกรรมการ นะรับรองนะ เคยเข้าค่าย นะปฏิบัติศีลปฏิบัติดูแลสุขภาพได้ดีนะปลอดภัยจากโควิด เดินทางก็ปลอดภัยอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนั้นก็จะพิจารณาเป็น รายๆไปนะ ก็มีคณะกรรมการแต่ละศูนย์ก็พิจารณาเป็นรายๆไปนะที่จะนะอนุญาตให้เขาร่วมบำเพ็ญกัน นะ อ้าวเรา ได้เรียนธรรมะกันมาอ่าเป็นลำดับลำดับ นะตอนนี้ก็อยู่ใน สูตรที่เราเรียนกัน หลักๆตอนนี้กำลังเรียนปรินิพพานสูตรนะ เรียนรู้ธรรมะฮะ อ่ามหาปรินิพพานสูตร นะ เรียนมหาปรินิพพานสูตรกันนะตอนนี้ นะกำลังโอ้โหเนื้อหาในมหาปรินิพพานสูตรนี่เยอะมากเลยนะเหลี่ยมนั่นมุมนี้เหลี่ยมนั่นมุมนี้ นะเยอะมากเลย นะแต่ก็เป็น เหลี่ยมมุมที่สำคัญสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ นะก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน นะเพราะท่านรู้ว่าธรรมะนี่ เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก และธรรมะแท้ก็คือการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ได้อย่างแท้จริง นะตามหลักอริยสัจสี่ เรียนรู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ที่ถูกต้อง อันเป็นสัมมาอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางเอกสายเดียวสู่ความพ้นทุกข์ นั่นเป็นสิ่งที่ มีค่าที่สุดต่อชีวิตทุกชีวิตนะ เมื่อชีวิต สามารถดับทุกข์ดับชั่วได้แล้ว ก็จะมีแต่ กุศลสูปสัมปทาเท่านั้นยังกุศลให้ถึงพร้อม นะเมื่อ ชีวิตนั้น สัพพปปัสสะอกรณังบาปทั้งปวงไม่ทำ นะไม่ทำบาปทั้งปวง ก็กำจัดบาปออกไป กำจัดกิเลสนะกิเลสมารผู้มีบาป นะก็กำจัดออกไปเพราะเนี่ยเป็น วิบากร้ายเป็นทุกข์ ต่อตนเองและผู้อื่น กำจัดออกไปเป็นลำดับลำดับลำดับ ก็กุศลสูปสัมปทา ยังกุศลให้ถึงพร้อม คนเราไม่ทำชั่วและไม่ทำทุกข์ไม่ทำชั่วแล้วก็ ทำแต่ดีเท่านั้นแหละนะอะไรที่ดีที่เป็นประโยชน์ นะต่อตนเองต่อผู้อื่น นะก็ทำเข้าไป นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยคนให้พ้นทุกข์นี่แหละ แล้วก็ให้ได้อาศัยสิ่งที่ควรอาศัยต่างๆนะเป็นกุศลสูปสัมปทา ก็จะมีแต่ดีอย่างกุศลให้ถึงพร้อม สาจิตตปริโยทปนังก็ทำจิตใจให้ผ่องใส นะจิตใจผ่องแผ้วผ่องใสไร้กังวล นะ ก็เป็นจิตใจที่ดีที่สุด นะ ทำด้วยใจที่เป็นสุขแล้วก็ วางความยึดมั่นถือมั่นด้วยใจที่เป็นสุข นะ นั่นแหละจิตใจก็จะผ่องใส นะ เมื่อชีวิตเราอยู่ในทิศทางนี้ไปเป็นลำดับลำดับ ชีวิตอยู่ในทิศทางนี้ไปเป็นลำดับลำดับ ชีวิตก็มีแต่วิบากดี ไม่มีวิบากร้ายเพิ่มมีแต่วิบากดีเท่านั้น ที่เพิ่มขึ้น แล้วชีวิตก็กินน้อยใช้น้อยที่สุด เมื่อชีวิตเรากินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุด นะเท่าที่จะไม่เบียดเบียนตัวเอง นะไม่เดือดร้อน อยู่ในสภาพที่เป็นประโยชน์ที่สุด แล้วที่เหลือก็มีแต่ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น สิ่งที่เรากินเราใช้ มันก็เพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่เราทำมันก็เกินกินเกินใช้ นะความดีที่เราทำนั้นก็มากกว่า นะผล นะผลจากความดีที่เราทำ ผลประโยชน์ จากความดีที่เราทำนั้น มันเกิดขึ้นในโลกเนี่ย นะมันมากกว่า สิ่งที่เรากินเราใช้ เพราะฉะนั้น พลังวิบากที่เหลือมันก็จึงเหลือเยอะนะเราก็ ใช้วิบากดีของเราไปประมาณนึง นะกินน้อยใช้น้อย มันก็จะเหลือวิบากดีนี่เยอะ ที่จะสั่งสมให้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตเราเนี่ยเป็นทวีคูณขึ้นไปเป็นลำดับลำดับเป็นทุกวัน แล้วก็จะเอาไปใช้ เป็นประโยชน์ต่อโลกมันก็เป็นพลวะปัจจัยที่จะเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อไป นะ อันนี้นี่ก็เรียกว่า กำไรทุกวัน <laughs> นะ ใช่ไหมกำจัดกิเลสได้ทุกวัน นะกินน้อยใช้น้อย ที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุดได้ทุกวัน นะ ทำประโยชน์ให้กับ คนในโลกให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ทุกวัน ชีวิตก็มีกำไรมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน นะมีวิบากดีที่มากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน นะ พลังอันนี้แหละที่จะ เป็น พลังปาฏิหาริย์เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ นะปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกตรง นะ ปฏิบัติอย่างถูกตรงเลยละบาปมาเป็นกุศลทำใจผ่องใส ได้ถูกตรงก็จะเกิดเป็นพลังที่สร้าง สิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรา อย่างมหัศจรรย์ นะก็จะเห็นความมหัศจรรย์ไปเรื่อยๆนะพลังอันนี้ก็โอ้โหเป็นพลัง สร้างสิ่งดีในทุกมิติ นะ ไม่ว่าด้าน ด้านจิตใจนี่เราได้ตั้งแต่เราชำระกิเลสได้อยู่แล้วนะ แม้แต่เราทำกุศลช่วยเหลือผู้คนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะมีพลังที่ทำให้เกิด ความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส ช่วยเสริมให้จิตของเราเนี่ยมีพลังยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นะ ด้านร่างกายก็ดีขึ้นนะร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นโรคก็จะลดลง นะด้าน เหตุการณ์ก็จะดีขึ้น นะเรื่องร้ายก็จะลดลงอย่างนี้เป็นต้น แม้มีวิบากร้ายเข้ามา ก็จะมีพลังความดีนี่แหละวิบากร้ายเก่าที่พลาดทำมาแล้วจะสร้างผลด้าน ร่างกายด้านเหตุการณ์ก็ตาม ก็จะมีพลังวิบากดีที่เราทำนี่แหละคอยผลักดันออกไป ถ้าที่จะทำได้ส่วนที่หลุดเข้ามาได้ก็จะหลุดเข้ามาได้น้อย น้อยกว่าที่เราทำชั่วมานะแล้วก็จะมีพลังความดีคอยช่วยเหลือ ก็ทำให้ชีวิตเรานั้น อยู่รอดปลอดภัยได้อย่างมหัศจรรย์ นะ อย่างนี้เป็นต้น นะเราก็มีพลังความดี ช่วยให้เกิดสิ่งดีแง่นั้นเชิงนี้ช่วยพัฒนา ศักยภาพของเราหรือให้เกิดสิ่งดีในทุกมิติ มิติมีปัญญาเพิ่มขึ้นในแง่เชิงต่างๆมิติสุขภาพดีที่โอ้โหเกินกว่าที่เราคิดเราคาดไม่น่าเชื่อว่าเรา จะมีสุขภาพดีได้ขนาดนั้นอย่างเงี้ยหรือขนาดที่เราเป็นนี้อย่างนี้เป็นต้น ก็เปรียบเทียบกับสมัยก่อนแล้วก็โอ้ เนาะสมัยก่อนแย่กว่านี้เยอะอะไรเงี้ยนะเออเดี๋ยวนี้ดีขึ้นมาเยอะ อ่า ปัญญาเขาเราก็สมัยก่อนก็แย่กว่านี้เยอะ เออเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ยนะเราก็จะเห็นเออปัญญาก็ดีขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้น อ่าเศรษฐกิจก็ดีขึ้นเออคือเงินน้อยลง อืมอะไรวะ อ่า เศรษฐกิจดีขึ้นคือเงินน้อยลงเออรู้สึกเราดีนะเงินเราก็น้อยลงเศรษฐกิจเราดีขึ้น เงินน้อยลง นะแต่ของกินของใช้มากขึ้นนะ ของกินของใช้ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากขึ้นมากขึ้น นะมีมิตรดีมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ เออมันเป็นอย่างนี้แหละเศรษฐกิจที่ดี <laughs> เศรษฐกิจเราก็ดีขึ้น อย่างเงี้ยนะ เป็นต้นนะ ก็มีสิ่งดีๆทุกแง่ทุกเชิงละสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยมิตรดีก็มากขึ้น โอกาสดีก็มากขึ้น นะสรุปแล้วก็สิ่งดีๆทุกมิติในชีวิตของเราก็มากขึ้น นะตามที่พระพุทธเจ้าตรัส นะในปรินิพพานสูตรว่าถ้าเรา ในมหาปรินิพพานสูตร นะเล่มที่สิบข้อที่แปดสิบว่าถ้าเรา นะปฏิบัติได้ถูกต้อง นะปฏิบัติศีลได้ถูกต้องเนี่ย นะก็จะเกิดโภคะใหญ่ ก็คือสิ่งดีๆใหญ่ อันเกิดจากความไม่ประมาทคือการ ที่เราชำระกิเลสได้มากขึ้นมากขึ้น นะก็จะเกิดสิ่งดีๆที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ โภคะใหญ่คือสิ่งดีๆทุกมิติ นะที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่ ก็คือสิ่งดีๆทุกมิตินั่นเอง นี่แหละก็ได้อาศัย ตราปรินิพพาน นะชีวิตก่อนที่เราจะปรินิพพานเราก็ได้อาศัยสิ่งนี้มากขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันก็เป็นกำไรในชีวิตของเราทุกวันทุกวันทุกวัน นะเมื่อเรามีชีวิตอยู่ก็อยู่ให้มัน นะ ผาสุกที่สุด นะให้มันยินดีได้ ทุกเวลานะอยู่อย่างยินดีอยู่อย่างผาสุก แล้วก็มีสิ่งดีๆเกื้อหนุน นะผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปเท่าที่มันเป็นไปได้ ในเมื่อมันมีชีวิตอยู่ก็ต้องให้ได้รับประโยชน์สูงสุด เท่าที่ชีวิตจะมีได้ นะ ในขณะที่ อ่าถ้าจะไม่อยู่แล้วจะปรินิพพานก็ ปรินิพพานอย่างสบายใจนั่นก็อ้าว ก็แน่นอนแหละนะ ทำไมสบายใจก็ปรินิพพานไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าล้างกิเลสไม่หมดไม่สบายใจจนหมด ก็ปรินิพพานไม่ได้อยู่แล้วโอ้ยปรินิพพานเนี่ยมันเรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันของตายอยู่แล้วนะเรื่อง จะว่าไปก็เรื่องขี้ผงอยู่แล้วเรื่องของตายอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ขี้ผงธรรมดานะเรื่องยากนะถ้าล้างกิเลสไม่ได้ก็ปรินิพพานไม่ได้แต่ถ้าเราล้างกิเลสได้หมดก็ปรินิพพานได้ นะอันนั้นเป็นจุดสุดท้ายอยู่แล้วที่ สบายที่สุดแหละนะ สบายที่สุดเลยแล้ว หมดภาระเลยนะ สบายสบายนะ <laughs> นะ แต่ อ้าวนั่นก็ ยังไงยังไงถ้าบรรลุธรรมหมดแล้วก็นะทำไมขี้เกียจเกินไปก็เออช่วยกันก่อนนะ นะ <laughs> นะ ช่วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปรีบปรินิพพานอะไร นะทำไมขี้เกียจเกินไปไม่ทุกข์เกินไปก็ช่วยกันก่อนนะ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นในโลกหน่อย นะกตัญญูศาสนา ทำชีวิตให้มีคุณค่า นะทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนา เมตตาพ้องชน ฝึกฝนโลกวิทูนะก็บำเพ็ญโพธิสัตว์ก่อน นะ ถ้าแม่ไม่หมดกำลัง ทำไปได้ดีไม่ทุกข์ไม่ลำบากเกินไปก็นู่นเอาจนเป็นพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเลยนะ จะใช้เวลายี่สิบสี่สิบแปดสิบอสงไขยก็แล้วแต่นะ ก็เอาอย่างนั้นเลยนะ ทำไมลำบากเกินไปครับดีนะโอ้โหสุดยอดมนุษย์เลยแหละนะ ทำไมลำบากเกินไป เออมันลำบากเกินมันทุกข์ทรมานเกินก็ยอมก็ว่ากันไป นะถ้าจะอยู่ไปก็แม่ลำบากเกินทุกข์ทรมานเกินก็เอา นะก็แล้วแต่ท่านใดจะปรินิพพานไปตอนไหนตอนไหนก็เลือกเอา นะจะเอาตอนไหนก็เลือกเอา ก็ชำระกิเลสได้หมดแล้วนี่ก็เลือกได้ยึดได้วางได้ นะ ถ้าจะยึดยึดเมตตาที่จะยึดเมตตาอุเบกขามาช่วยเหลือผู้คนก็อาศัยพลังเมตตาอุเบกขานี่แหละมาช่วยเหลือผู้คน กับอาศัยพลังโลกวิทูนะเอออย่างน้อยก็อยู่ไปหนึ่งได้ปรารถนาดีต่อผู้คน นะเมตตาอุเบกขาไปเพียรพัดไปอันที่สองก็ได้โลกวิทูไปได้เรียนรู้ว่าเออเราได้ช่วยคนเนี่ยคนอย่างนี้อย่างนี้จริตนิสัยอย่างนี้องค์ประกอบอย่างนี้ เอ๊ะจะช่วยยังไงได้นะก็เป็นความรู้เหมือนกัน น่าเป็นการเรียนรู้ สัพพริสธรรมเจ็ดมหาประเทศสี่ที่จะช่วยคนองค์ประกอบนี้จะช่วยยังไงองค์ประกอบอย่างนี้จะทำยังไงให้เป็นประโยชน์ที่สุด นะบุคคลนี้หมู่กลุ่มนี้หรือองค์ประกอบแบบนี้ จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ที่สุดก็เรียนรู้การประมาณให้พอเหมาะ แล้วก็เรียนรู้ผลนะจากการบำเพ็ญ เออบำเพ็ญไปมันมีพลังพิเศษอย่างนี้อย่างนี้นะ เกิดพลังวิบากดีที่พิเศษแง่นั้นเชิงนี้แง่นั้นเชิงนี้ก็ได้เป็นโลกวิทูเข้าไป เหมือนกัน นะได้เป็นพลังเอ้ามีจริงเนาะ ยิ่งทำความดีเข้าไปก็ยิ่งมี เออพลังความดียิ่งออกผลจริงเนาะ ก็เห็นชัดเอ้าจริงนะเนี่ยไม่ใช่ไม่จริงนะเนี่ย เรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้เนาะโอ้ย นี่ใครมาเรียนกับพวทเนี่ยก็จะเห็นเนาะ หลายเรื่องหลายราวไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ ถ้าเราคนเดียวเราก็แล้วเลยเนาะ ทำไม่ได้หรอกเรื่องนี้เรื่องนี้ เป็นไงแต่พอโอ้แต่ละท่านทำความดีเราความดีมาสานพลังกันเป็นไปได้ไหมโอ้หลายเรื่องหลายราวที่คิดว่า เป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้อย่างนี้เป็นต้นนะเหลี่ยมนั้นมุมนี้ก็จะเห็นโอ้ก็น่าดูอีกแบบเหมือนกันเนาะ อ้าวน่าดูไหม น่าดูนะเออสิ่งดีๆแง่นั้นเชิงนี้มันก็น่าดู น่าดูน่าอาศัยใช่ไหม น่าดูน่าอาศัยอยู่นะงุนงี้นะ ก็เห็นเรื่องประหลาดๆที่ โอ้โหแต่ก่อนที่เราไม่ได้บำเพ็ญก็ไม่ได้ หรือเดี๋ยวนี้คนที่เขาไม่ได้บำเพ็ญเขาก็ไม่ได้เนาะ คนที่เขาไม่ได้บำเพ็ญเขาก็โอ้ตกทุกข์ได้ยากไปเรื่อยไม่มีทางไปเรื่อยเนาะ ของเรานี่ตกทุกข์ได้ยากมามีวิบากมาก็มีทางไปเรื่อยเลยนะออกทางนี้ออกทางนี้ ออกไม่ได้ก็ นะเป็นไงเออออกไม่ได้ก็รับเต็มเต็ม <laughs> เรายังมีทางออกอีกนะของเรานะเออขนาดออกไม่ได้ยังรับเต็มเต็มเลยเนาะเออของเราดิ เออ เออทางออกของเราไม่เห็นหน้าไม่เห็นก็น่ากังวลอะไรออกไม่ได้ก็รับเต็มเต็ม หมดเต็มเต็ม เป็นไงเป็นกัน <laughs> รับเท่าไหร่ หมดเท่านั้นโอ้โหในทางออกของเราเท่แต่ไม่มีนะ <laughs> ก็ยังออกจากทุกข์ได้อยู่ดี ใช่ไหมออกจากออกจากทุกข์ใจได้ แม้จะออกจากทุกข์กาย ออกจากเรื่องร้ายไม่ได้นะ อ่ามันต้องรับอยู่ตอนนั้นอ้าวรับก็รับไม่มีปัญหา นะเราแสบสุดๆมันก็ต้องรับสุดๆนะมันจะได้หมดไปสุดๆนะเราจะได้เป็นสุขสุดๆนะใช่ไหม เออมันยังมีทางไปนะเราเออมันดีอย่างนี้แหละนะ ดีอย่างนี้แหละ นะการปฏิบัติธรรม นะที่จริงนะโหมันสนุกนะเราสามารถที่จะมีใจ ที่ไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวั่นไหว นะต่อเหตุการณ์ใดๆโอ้มันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ นะ ทำแบบนี้ได้ไปเป็นลำดับลำดับโอ้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ชีวิต นะผ่องใสไร้กังวลตลอดกาล นะ มันมีสิ่งดีๆให้เราได้ เรียนรู้ได้ฝึกฝนได้ปฏิบัติโลกวิทู นะในสิ่งดีๆเออได้มีสิ่งดีนี้ให้ทำมีสิ่งดีนี้ให้ทำไปเรื่อยๆแต่รู้จักประมาณการกระทำให้พอเหมาะ กับแต่ละเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เป็นประโยชน์สูงที่สุด แล้วก็ได้เรียนรู้วิบากดีว่ามีจริง ก็จะเห็นนะโอ้วิบากดีมีจริงวิบากดีมีจริง จนพระพุทธเจ้าตรัสแล้วก็เกิดสิ่งดีได้ทุกเรื่องนั่นแหละ นะมีกองโภคะใหญ่ได้ทุกเรื่อง มีสิ่งดีๆได้ทุกเรื่อง มีสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจได้ทุกเรื่องทุกมิติ นะ ตั้งแต่ด้านจิตใจไปจนถึงร่างกาย นะไปจนถึงเหตุการณ์เหตุการณ์ก็ตั้งแต่เป็นไง โอ้โหตั้งแต่ใกล้ตัวไปถึง มหาจักรวาลเลยเนาะ ท่านตรัสในธรรมิกสูตรไปจนถึง ดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ โอ้ไปถึงงั้นเลยไปถึงมหาจักรวาลเลย เด็ดดอกไม้สะเทือนจักรวาลนะเนี่ยพลังวิบากดีนี่ยิ่งใหญ่นะ นะ พลังวิบากก็เป็นพลังที่สร้าง สิ่งดีสิ่งร้ายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของเราเขาสร้างได้ทุกอย่างเลย อันนี้เป็นสุดยอดที่สุดในโลก นะ เอ๊ะที่